ร่วมอนุโมทนาบุญกับพระตั้ม เดอะสตาร์ที่ได้ฤกษ์ดีเมื่อวานนี้เข้าพิธีบวชอุปสมบททดแทนคุณบิดามารดาที่วัดเขาวังจังหวัดราชบุรีนะคะโดยพระตั้มได้รับฉายาทางธรรมว่าโชติปุญโญแปลว่าผู้รุ่งเรืองด้วยบุญโดยก่อนปลงผมค่ะพระตั้มได้ให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าการบวชครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องปุบปับนะเพราะว่าตั้งใจมานานแล้วที่จะบวชเพื่อทดแทนคุณให้พ่อแม่และคุณย่าวัยเก้าสิบสี่ปีโดยจะใช้เวลาบวชทั้งหมดสิบห้าวันและเนื่องจากว่าเป็นการบวชที่วัดหลวงก็เลยไม่มีพิธีรำแห่หน้านาคอย่างที่เคยค่ะ
ไม่ปุ๊บปั๊บนะมันเป็นมันเป็นในหัวผมมาตั้งนานแล้วว่าเรียนจบปุ๊บก็จะบวชเลยผมเหลือย่าคนเดียวแล้วย่าอายุเก้าสิบสี่แล้วแล้วก็พ่อแม่ก็รออยู่แล้วก็ ผมเคยคิดจะบวชครั้งหนึ่งตอนจะติดเดอะสตาร์จะบวชให้ยายครับผมแต่ว่ายายเสียซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยจริงแล้วนี้ต้องบอกว่าเป็นวัดหลวงครับจิตมันต้องแน่วแน่ครับผมไม่ใช่ว่าจะมาตีกลองร้องเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขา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 เคร่งในเรื่องนี้ด้วยครับ
บอกว่าจะไปวัดป่าด้วยไหมคะไปธุดงค์ไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอาจจะไม่ได้ไปวัดป่าครับแต่คิดว่า ผมจะไปที่ลพบุรีครับ
ค่ะ
เพราะว่ายายเสียที่ลพบุรีจะไปสวดให้ยายหนึ่งวัน
ค่ะก็ที่วัดทราบไหมคะ
อ่าวัดต้องปู่ครับ
โดยหลังจากสัมภาษณ์เสร็จนะคะก็มีพิธีปลงผมโดยมีเพื่อนดารามาร่วมพิธีกันแน่นวัดเลยค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นบี้เดอะสตาร์กันริตโตโน่นี่สามหนุ่มนี้เลยนะคะแท่งศักดิ์สิทธิ์นุ้ยสุจิราแก้มโดมตุมตามซีดีกั้งกรโอ้โหมากันครบเลยค่ะ
ค่ะ อา พี่น้องเดอะสตาร์เนาะ
ใช่ค่ะโดยมีพี่สาวพระตั้มเป็นคนถือหมอนนะคะโดยหลังจากบวชเสร็จพระตั้มก็ตั้งใจที่จะเรียนต่อปริญญาโทคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตทันทีนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความตั้งใจที่ไม่ได้ตั้งใจแบบปุบปับนะแต่ว่าเป็นการวางแผนมานานแล้วยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ
อืม